สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ก็มาถึงห้องแล้วนะครับ มาถึงห้องแล้ว <laughs> เหมือนเดิมนะครับ น้องมารอเหมือนเดิมนะครับ ดูหน้านะครับ <laughs> ไม่ได้เจอกันประมาณ เจ็ดแปด วันนะครับ ที่ไม่ได้ที่ไม่ได้เอากับข้าวมาให้นะครับ เดี๋ยวก๊อฟก็จะเอาเนื้อไก่นะครับ ที่เหลือเนาะนะครับ อ่ะ น้องจะไม่ไม่กินนะครับ ถ้าไม่ใส่ ถ้าไม่เอาให้น้องใส่มือให้น้องนะครับ เดี๋ยวก๊อฟจะถอดไม้ออกนะครับ จะรูดไม้ออกให้น้องนะครับ รูดไม้เสร็จแล้วจะให้น้องแบบนี้นะครับ น้องก็จะเอา ปกติปกติแล้วน้องจะไม่ไม่ทานที่นี่นะครับ น้องจะเอาไปทานที่ที่หน้าบ้านนะครับ หลังๆมาน้องก็เริ่มทานแล้วนะครับ เมื่อก่อนน้องจะอายเหมือนอายนะครับเขินอายเนาะ ไม่กล้าทานที่นี่นะครับ เอาให้ชิ้นหนึ่งน้องก็จะเอาไปวิ่งวิ่งไปที่ห้องนะครับ วิ่งวิ่งไปตรงนู้นนะครับ ตรงหน้าบ้าน แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเริ่มจะคุ้นเคยกัน <laughs> หมดแล้วครับ หมดแล้ว อร่อยไหม แซ่บบ่ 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 ไปกลับบ้าน กลับบ้านเร็ว กลับบ้าน หมดแล้ว กลับบ้านไหม กลับบ้านเลย กลับบ้าน กลับบ้าน <laughs> ตอนเย็นเด้อ ตอนเย็นค่อยมาอีกรอบหนึ่งนะ เข้าใจไหม ตอนเย็นค่อยมาอีกรอบหนึ่ง <laughs> ยังไม่ไปนะครับ <laughs> ก็จะเอาของลงจากรถนะครับ หมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วครับ วันนี้ก็ถือว่าขายขายดีนะครับ ขายหมดนะครับ ตอนแรกดูแลดูคนเงียบๆนะครับ ก็เลยคิดว่า คนน่าจะ หมดกับสงกรานต์เยอะนะครับ ก็เลยไม่กล้าทอดขึ้นเยอะนะครับ แต่ก็ทอดหมดเลยนะครับ ของที่เตรียมไปวันนี้ น่าจะประมาณ สิบสามสิบสี่โลได้นะครับ เพราะว่าของเตรียมไปทั้งหมดคือทอดจนหมดเลยนะครับ เพราะว่าคนจะออกมาช่วงประมาณ เจ็ดโมงนะครับ เจ็ดโมงคนเริ่มจะเยอะนะครับ เพราะว่าดูดูตอนเช้าๆไม่ค่อยมีคนครับก็เลยกลัวนะครับ เลยดูเงียบๆเนาะ ก็ขอบคุณกำลังใจจาก พ่อพ่อแม่แม่แล้วก็พี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจก๊อฟนะครับ และก็ให้ คำแนะนำทุกอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวก๊อฟก็จะไปซื้อข้าวเหนียวนะครับ ไปซื้อข้าวเหนียวไปซื้อแป้งแล้วก็ไปซื้อไก่นะครับ ต้องมาเตรียมหมักไก่ไว้ขายตอนเช้าพรุ่งนี้นะครับ เพราะว่าตอนเย็นก็เตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะออกไปหา ทานข้าวนะครับ ไม่รู้จะออกไปหา ทานอะไรกันนะครับ เดี๋ยวก็จะออกไปซื้อไปซื้อแป้งก่อนนะครับ ไปซื้อของก่อนแล้วค่อยกลับมาล้างอุปกรณ์ขายไก่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ก็ ฝากพ่อพ่อแม่แม่แล้วก็พี่ๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์ให้ก๊อฟด้วยนะครับ ขอบคุณครับ